เปิดหนุ่มข้างกายตุ๊กกี้สุดารัตน์หลังเผยสัมพันธ์ดาราหนุ่มที่หลายคนไม่รู้ หลังจากที่ทราบกันดีแล้วว่าตุ๊กกี้สุดารัตน์เคยเจอช่วงวิกฤตชีวิตป่วยโรคอารมณ์สองขั้วท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก หลายคนก็ไม่เคยรู้ว่าจริงๆแล้วนักแสดง พิธีกรหนุ่มฮอตคนนี้ อุ่นภาคภูมิจงมั่นวัฒนาเป็นน้องรักตุ๊กกี้หลังช่วยให้คำแนะนำพี่สาวสุดที่รักผ่านช่วงป่วยเป็นโรคอารมณ์สองขั้วโดยหนุ่มอัน เผยผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่มบอกว่า ผมว่าพี่ตุ๊กกี้น่าจะสบายใจมากที่มาปรึกษาการไม่สบายของพี่ตุ๊กกี้จริงๆ ไม่ต้องอะไรมากมายเพียงแค่ว่าเราเป็นผู้ที่รับฟังที่ดี เขาก็จะมาระบายความในใจประมาณนี้ ผมรู้สึกว่ามีหลายคนนะที่พี่ตุ๊กกี้เขาเชื่อใจ มีนิกกี้ที่เขาไว้เนื้อเชื่อใจที่เขาจะมาปรึกษา และโทรศัพท์ไปหา แต่ว่าผมก็อาจจะบ่อยพอสมควร ผมจะแนะนำหนังสือให้พี่เขาอ่าน เพราะผมเป็นคนชอบอ่านหนังสืออยู่แล้ว จริงๆ จุดประสงค์ของผมในการแนะนำพี่ตุ๊กกี้เลย คือให้พี่ตุ๊กกี้ไปอ่านหนังสือจะได้ไม่ต้องโทรหาผมแหละ วงเล็บหัวเราะ ส่วนใหญ่พี่ตุ๊กกี้เขาก็จะชอบอ่านหนังสือฮิวใจครับ ปัจจุบันจะมีหนังสือแบบว่าอ่านแล้วได้พลังใจเยอะ ข้อความจะไม่มากนักอ่านง่าย พวกนี้พี่ตุ๊กกี้เขาจะชอบมาก เพราะว่าอ่านแล้วเข้าใจเลย หลายคนอาจจะคิดว่าหนังสือมันโลกสวย แต่สำหรับคนที่หมดพลังใจจริงๆ มันอ่านแล้วจะมีพลังฮึดขึ้นมาได้